สวัสดีทุกคนวันนี้นะคะไข่มุกก็จะมาทำแท็กนั่นเองค่ะ ซึ่งแท็กนี้เราคิดเองนะคะ ก็แท็กนี้นะคะมีชื่อว่า Party Squishy Tag นั่นเอง เย้ มันจะดูละลาปาร์ตี้มากเลยนะคะแท็กนี้ แท็กนี้นะคะ มีอยู่ 5 ข้อด้วยกันเลยงั้นก็ไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะก็คือสกูชี่ชิ้นไหนที่จะเป็นอาหารในปาร์ตี้เรานะคะ โอเค อาหารในปาร์ตี้เรานะคะ อันนี้คือรวมทั้งชุดเลยนะคะ อันนี้นะคะเราจะขอเลือกเป็นปาร์ตี้ที่แบบเด็กๆนะคะ เราจึงต้องมีนี่เลยเป็น ขวดนมค่ะ แล้วก็ต้องมี โดนัทค่ะ และสุดท้ายนะคะของหวานเนาะ เราก็ขอเลือกเป็น บัตบันไม่ใช่ของหวานค่ะ อะไรดีล่ะ เจ้านี่ค่ะ อันนี้เป็นขนมปังหน้าเป็ดนะคะ จริงๆเราต้องมีของหวานสัก 2-3 อย่างเนาะ แต่เราเลือกมาสัก2อย่างก่อนนะคะ สมมุติว่าปาร์ตี้นี้เรามีคนมาน้อยนะคะ คือเราจะบอกว่าเราเปลี่ยนถุงซิปนะคะ มันก็เลยอาจจะบีบยากนิดนึงนะคะ ลมมันแน่นในถุงนะคะ โอเค slow มากเลยนะคะ อันนี้ก็ slow ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะที่เราลอกหน้ามันไปนะคะ จริงๆมันเป็นหน้าดีลักคุมะเนาะ ต่อไปก็ไปดูข้อที่2กันเลยค่ะ ต่อไปค่ะสกูชี่หน้าไหนที่เราจะชวนมาเป็นแขกรับเชิญค่ะ แขกรับเชิญเรานะคะ จะมี3คนนะคะ เราก็ขอเลือกเป็น กูเดทามะค่ะแน่นอน แล้วเราก็ขอเลือก2คนค่ะ เป็นกูเดทามะ แม่ลูกนะคะ เพราะเราชอบกูเดทามะเนาะ ต่อไปนะคะ เราขอเลือกเป็น อะไรดีล่ะ นี่ค่ะก็เป็นมิสเตอร์ปาวานนะคะ มิสซีซี นี่ เขามีขนตานะคะ นี่นะคะ หอมมาก อันนี้นะคะก็จะเป็น3คนที่มาเป็นแขกรับเชิญในงานปาร์ตี้เรานะคะ โอเค ไปดูข้อที่3กันเลย ต่อไปนะคะข้อที่3ก็คือสกูชี่อันไหนที่เราจะให้เขาเป็นของขอบคุณที่มางานปาร์ตี้ค่ะ หรือเรียกว่าเป็นของสมน้ำหน้าคุณ เอ้ย สมนาคุณนั่นเองค่ะ หรือบางคนจะเรียกว่าของชำก็ได้นะคะ ของชำร่วยอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็แล้วแต่คนจะเรียกเลยค่ะ เราจะให้เป็น อะไรดีล่ะ เราจะให้เป็นแบบแครกเกอร์นะคะ แบบใส่กล่องไปน่ารักน่ารักนะคะ จิ๋วๆเนาะก็มอบให้ทุกคนนะคะ มันจะดูแบบฟรุ้งฟริ้งมากเลยนะคะ งานเรา โอเค ไปดูข้อที่ 4 กันเลยค่ะ ข้อที่ 4 เมื่อแขกขอบคุณที่เราให้ของเสร็จแล้ว เราจะทำหน้าเหมือนสกูชี่อันไหนนะคะ เมื่อเขาขอบคุณ แน่นอนค่ะ เราต้องยิ้มค่ะคงไม่มีใครทำหน้าแบบอย่างนี้นะคะโอเคเราจะยิ้มแบบ อย่างนี้เลย โอเคค่ะ ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 นะคะ โจทย์นะคะก็คือ ถ้าเกิดว่ามีแขกคนใดคนหนึ่งมาดึกมาก จนงานเลิกแล้ว แล้วก็ของที่เราเอามาเลี้ยงนะคะ ของกินหมดแล้ว เราจะให้อะไรเขาไปกินนะคะ สำหรับไข่มุกนะคะ ไข่มุกคิดว่ามันต้องมีแน่ๆค่ะ เพราะว่าตอนงานบ้านไข่มุกนะคะ เป็นงานปีใหม่นะคะ จัดทุกปีเนาะ แต่ปีนี้อาจจะไม่ได้จัดนะคะ โอเค คือแบบมีคนมาดึกนะคะ แล้วของกินก็หมดแล้ว เราจึงจะให้มะม่วงเขาค่ะ คือให้ในสภาพดีๆนะคะ ไม่ได้ให้ยุยี่อย่างนี้นะคะ คือแพ็กเกจมะม่วงมันยับมากเลยนะคะ เราก็เลยไม่ค่อยได้เอามาออกกล้องเนาะ
ให้หาไม
คือยับมากอะ
เป็นแชมป์คนต่อไป
โอเค คือจะบอกว่ามะม่วงมันสโลว์มากเลยนะคะ 3 นาที 4 นาทีกว่าแล้วเนาะ
พี่เอก ก็ให้ใครครับ
ค่ะ
เลือกน้องหงเหมือนกันก็
4 นาที 42 นะคะ เอ้ย 44 แล้ว โอเค
เพลงนี้วันนี้จุดบอดเขาไม่มีเลย ครับ ก็ให้
มันสโลว์มากเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้ไข่มุกขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมด้วยนะคะ เพราะยังมีสิทธิ์นะคะ ถ้าเกิด 200 ซับเมื่อไหร่ก็แอดเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย
เราขับไปเหมือนกันโชคไม่ดี62 บาท